안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของเจนนี่จาก Blackpink นะครับที่มาในฐานะของรุ่นพี่มาคอมเมนต์แล้วก็ให้คำแนะนำสำหรับ BABYMONSTER นั่นเองนะครับในการประเมินครั้งสุดท้าย EP ที่ 1 ที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้นั่นเองพี่เจนนี่นะครับได้มารับชมในขณะที่เด็กๆเนี่ยกำลังซ้อมแล้วก็มาโชว์ให้พี่เจนนี่ดูในห้องซ้อมแถมยังได้รับคำคอมเมนต์คำแนะนำจากเจนนี่ไปด้วยว่าใครมีจุดเด่นตรงไหนใครมีจุดด้อยตรงไหนต้องปรับแก้ต้องพัฒนาตัวเองตรงไหนกันบ้างให้ตรงจุดที่สุดในฐานะของรุ่นพี่ที่เคยฝึกมาก่อนเคยผ่านเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็มีประสบการณ์มาก่อนแล้วก็ในฐานะของคนฟังสดๆณตอนนั้นด้วยนะครับซึ่งในการคอมเมนต์ครั้งนี้ mentor เจนนี่ของเราเนี่ยพูดถึงเด็กไทยคนแรกเลยนะครับใน unit A นี้นั่นก็คือภริตานั่นเองซึ่งเจนนี่ได้บอกว่าภริตานั้นคือคนแรกเลยที่ทำให้เจนนี่จำได้จากการโชว์ครั้งนี้พี่เจนนี่บอกว่าหนูเนี่ยร้องเพลงได้ดีมากๆพี่นั้นจำเสียงของหนูได้มากที่สุดใน3คนซึ่งอย่างที่รู้กันเลยนะคะว่าภริตาก็มีเสียงที่เป็นเสน่ห์เสียงใสเหมือนกับเจ้าหญิงดิสนีย์เลยแถมเสียงนั้นก็ยังมีพลังด้วยนะครับเป็นเสียงที่ไม่ค่อยเจอที่ไหนบ่อยๆนักนะครับกับเด็กอายุแค่นี้แต่ว่าสามารถร้องเพลงได้ดีและมีพลังพี่เจนนี่ก็บอกว่าคนแรกที่จำได้และทำให้น่าจดจำมากที่สุดนั่นก็คือภริตานั่นเองแถมเสียงร้องเพลงยังดีมากๆด้วยคนต่อมานะครับใน unit A นั่นก็คืออายอนที่พี่เจนนี่เขาพูดถึงโดยคอมเมนต์จากอายอนนะครับได้ถูกบอกเอาไว้ว่าอายอนนั้นเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในบรรดา member ทุกคนแถมอายอนนั้นยังใช้สายตาได้ดีรู้จักส่ง inner คิดว่าเสียงร้องของอายอนนั้นสามารถพัฒนาขึ้นไปได้อีกมากกว่านี้และคนสุดท้ายของ unit A นะครับนั่นก็คือรุกะนั่นเองสาวญี่ปุ่นที่มารับผิดชอบหน้าที่แรปใน unit นี้พี่เจนนี่บอกว่าในการแรปนั้นหนูทำได้ดีรุกะทำได้ดีมากๆเลยและสิ่งสำคัญที่สุดของการแรปก็คือความมั่นใจนั่นเองนะครับพี่เจนนี่บอกว่าแรปเปอร์ที่ดีสิ่งที่สำคัญที่สุด1เลยก็คือความมั่นใจ2ก็คือความมั่นใจและ3ก็คือความมั่นใจแถมพี่เจนนี่นะครับยังแนะนำต่อในฐานะของแรปเปอร์ด้วยได้บอกว่าเราจะต้องแสดงความมั่นใจแสดงความ character ของเราออกมาผ่านการแรปนี่ก็เป็นคำคอมเมนต์จากเจนนี่นะครับหลังจากที่ได้ดูโชว์ของ unit A รุพาจองนะครับสามสาวจาก BABYMONSTER ที่มาโชว์ใน unit แรกให้เจนนี่ได้ดูกันไปก็เป็นคอมเมนต์ที่ได้ความรู้แล้วก็สามารถนำข้อบกพร่องต่างๆที่เจนนี่เนี่ยมองเห็นแล้วก็บอกมาให้น้องๆนั้นนำไปพัฒนาต่อไปในการประเมินจริงๆจะได้เกิดข้อผิดพลาดได้น้อยที่สุดและโชว์จะได้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับและในความพี่ใหญ่ของ BABYMONSTER นะครับรุกะก็ได้ยิงคำถามกลับไปที่พี่เจนนี่ด้วยซึ่งก็เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับพี่เจนนี่เนี่ยถึงกับยิ้มออกมาเลยเมื่อได้ยินคำตอบของรุกะนะครับเป็นคำถามที่ประมาณว่าในตอนประเมินเนี่ยตื่นเต้นมากๆจะมีการจัดการจะมีวิธีการจัดการยังไงกับความตื่นเต้นนี้ให้หายไป พี่ JENNIE ก็ได้นำเอาประสบการณ์ของตัวเองที่เคยผ่านมานะครับบอกไปว่าก่อนที่จะขึ้นเวทีนั้นเนี่ยแทนที่จะคิดว่าถ้าร้องผิดคีย์จะเป็นยังไงถ้าทำผิดพลาดไปจะเกิดอะไรขึ้นพี่ JENNIE คิดว่าจะต้องทำทุกอย่างให้ทุกคนอยู่ตรงนั้นเนี่ยอึ้งแล้วก็ทึ่งไปเลยกับโชว์ของเราและ JENNIE ก็ยังได้เล่าต่อด้วยนะคะว่าในตอนที่เป็นเด็กฝึกนั้นเนี่ยก็มีทั้งเต้นผิดร้องผิดร้องลายประสานไม่เข้ากับพวกคนอื่นๆเลยตอนนี้เป็นเด็กฝึกในตอนนั้นถือว่าทำออกมาได้ไม่ค่อยดีแต่อย่างหนึ่งเลยที่ JENNIE มีนั่นก็คือความมั่นใจในตัวเองพอมั่นใจในตัวเองปุ๊บฝึกฝนอย่างหนักพัฒนาทุกอย่างไปพร้อมกันก็ทำให้ JENNIE นั้นเก่งขึ้นมาได้และความมั่นใจก็จะทำให้เรานั้นทำโชว์ออกมาได้ดีที่สุดนะครับ JENNIE ยังบอกด้วยว่าคิดว่า Blackpink นั้นไม่ใช่มีเพียงแค่พวกเรา4คนเท่านั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่นักร้องหรือนักเต้นที่ดีที่สุดแต่สิ่งที่จำได้มาจนถึงในทุกๆวันนี้เลยก็คือพวกเราทุกคนคิดว่าถ้าไม่ใช่สิ่งนี้ฉันต้องตายแน่ๆ Blackpink ทั้ง4คนก็เลยพยายามกันอย่างหนักมากๆไม่มีอะไรที่จะมาขวางความพยายามและความมั่นใจของพวกเธอได้ JENNIE ก็เลยนำเอาความรู้สึกความคิดของตัวเองนี้มาบอกน้องๆในตอนที่ยังเป็นเด็กฝึกอยู่นะครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะต้องก้าวเข้ามาอยู่ในโลกของความเป็นจริงของโลกไอดอล K-pop กันแล้วต้องเจออะไรมากกว่านี้หนักกว่านี้มากๆจงมั่นใจในตัวเองและทำโชว์ทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดไม่ต้องกลัวว่าจะร้องผิดเต้นผิดทำอะไรผิดไปเลยเพียงแค่โชว์นั้นทำให้ทุกคนรู้สึกอึ้งทึ่งในความเก่งของเราในความมั่นใจของเราแค่นั้นก็พอนี่คือคำแนะนำจาก JENNIE ที่เป็นรุ่นพี่นะครับเป็นทั้งวงพี่สาวแล้วก็เป็นรุ่นพี่ร่วมค่ายแถมยังเป็นหนึ่งใน member ของวงเกิร์ลกรุ๊ปที่แบบโด่งดังในระดับโลกแล้วในตอนนี้นั่นเองเด็กๆทุกคนเนี่ยตั้งใจฟังกันมากๆเลยนะครับเพราะว่าจะต้องเข้ารับการประเมินต่อไปแล้วนับเป็นโมเมนต์ดีๆระหว่างพี่สาวกับน้องสาวนะครับวงพี่แล้วก็วงน้องร่วมค่ายกันที่มาช่วยแล้วก็มาประเมินกันแบบนี้ใครชอบโมเมนต์แบบนี้เนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับรวมไปถึงอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้ง unit A รุพาจองแล้วก็ unit B กันด้วยนะครับในอาทิตย์หน้าวันพฤหัส 4 ทุ่มตรงเราจะได้เห็นโชว์แรกของ unit A กันแล้วแล้วมารอดูกันดีกว่าว่า unit B เนี่ยตอนซ้อมตอนรับเพลงเขาจะเครียดเขาจะกดดันมากขนาดไหนกับการประเมินครั้งสุดท้ายครั้งนี้ของ BABYMONSTER นะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ